สวัสดีค่ะ มาดามสุคนสวยกลับมาเมาส์เขย่าจอในช่วงค่ำๆให้ได้หากระจายกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามาดามจะขำออกไหม เพราะวิกฤตการณ์น้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงจนทำให้งานบันเทิงเริงใจทุกอย่างมีอันต้องเลื่อนไปหมด ไม่เว้นแม้แต่การประกวดเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี แปด ที่สองหนุ่มรุ่นพี่อย่างกันและโตโน่เดอะสตาร์หกก็มาแจ้งข่าวให้มาดามได้รู้ว่าการรับสมัครภาคกลางน่ะเลื่อนไปเป็น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนั่นแน่ งานเนี้ยรุ่นพี่ทั้งสองก็เลยมีอาการดีใจ เอ้ย เสียใจให้ได้เห็นอย่างเงี้ยละค่ะ
พี่เสียใจมากกัน
ใช่ ผมก็เสียใจมากพี่
ตอนที่พี่รู้เรื่องพี่นอนร้องไห้
น้องชายผมจะมาประกวดมาไม่ได้มาไม่ได้
มาไม่ได้
เออหัวเราะขนาดเนี้ยมาดามรู้สึกเหมือนว่าจะดีใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่มากกว่าซะละมั้งค่ะ
ผมมองตากันกันเหมือนว่าอยากให้เลื่อนไปสักสามปีสามปี
รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเป็นที่รู้กันว่ารุ่นพี่ก็จะตกกระป๋องไป
รุ่นพี่ก็จะมองหางานใหม่กัน
ใช่นะครับทั้งในเรื่องของพี่โน่ก็เคยมองว่าจะไปขาย
ครับผม ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> นั่นไงในที่สุดความจริงก็เปิดเผยซะแล้วเห็นไหมมาดามพูดยังไม่ทันขาดคำเลย แหมแต่ยังไงทั้งโตโน่ทั้งกันน่ะก็เป็นขวัญใจมาดามตลอดกาลอยู่แล้วอย่ากลัวตกกระป๋องไปเลยรักนะจุบุจุบุ